ไปพุ่นละมองข้างลุงพุ่นละ
สแตนเลส
โตแล้ว
ครับก็กลับสวัสดีนะครับ
เออเว้าดีวะ
วันนี้ผมก็มาส่งเรือที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ไปล่างแล้ว โอ้เราไปล่างแล้วก็ดี
อยู่แถววัด
บ่เอาเพิ่นให้แล้วได้เสียกพร้อมนี่
ดีนะ
ที่วัดอะไรนะตรงเนี้ย
วัดท่าราชชัยศรี
วัดท่าลาดชัยศรีครับ
เพิ่นให้แล้วเสียงมันมัดไว้เลยลามไว้เลย
นะครับผม
เอาผมมาลามเลยเดี๋ยวเสียมาเถิน
บ่เดี๋ยวอัน
อยู่เหนือสะพานตรงเนี้ยครับสะพานข้ามแม่น้ำครับ
ลามนี่ไว้ก่อน
เหนือมานิดนึง
บ้านดอนบุม
ครับ
ละตรงนี้
เดี๋ยวเอาค่าเหล่าก่อนมาเงินมาให้ค่าเหล่าเพิ่น
นะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ
งามดีว่ะ
ลำนี้ก็เป็นเรือขนาด3 วา 2 ศอกนะครับ
3 ว่า 2 ศอก
30,000 กว่าติ
นะครับผม
33,000
ไม่ดอกตัวแค่ดอกตาม
ใส่เครื่องได้
อย่างเดียวเนาะ
แต่เน็ตแล้วก็ไฟฟ้าต่างหาก
เพิ่นเฮ็ดอยู่
5 แรง
เครื่องยนต์
ประมาณ
ถึง 28 แรงนะครับ
8 เดือน
เครื่องยนต์ต่างหาก
แล้วแต่นะครับ
33,000 นี่ได้สเตนเลสอย่างเดียวไหมเชื่อมสเตนเลสนี่มันเชื่อมมันไฟฟ้าดิ
มาเอาเงินมา เอาให้ค่าเราเพิ่นไปนำ
บนแล้วก็เครื่องยนต์ต่างหากเนาะ
ครับผม มานะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 นะครับผม
ใช้เครื่องยนต์นี่ หัวผมหมด
เนี่ย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มองที่ไหน มึงมองเย็นดิ